วันนี้เราจะมาชวนทำความรู้จักกับทางไทย อี วี นะครับ ทางไทย อี วี ก็จะเป็นที่รวมของผู้คนที่มีความเชื่อและมีความชื่นชอบเรื่องรถพลังงานไฟฟ้า รถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจะช่วยตอบโจทย์เรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ปล่อยก๊าซพิษเข้าสู่บรรยากาศ นอกจากนี้เนี่ยรถ อี วี ก็ยังช่วยให้การใช้พลังงานเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมถึงช่วยทำให้เกิดการประหยัดค่าใช้จ่ายกับผู้ประกอบการขนส่งในระยะยาว ปัจจุบันเนี่ยทางภาครัฐประเทศไทยเนี่ยได้ทำการสนับสนุนนะครับ อย่างเช่นมีโครงการ อี วี หนึ่งล้านคันภายใน สองพันยี่สิบห้า หรือว่าในภาคสากล global trend เนี่ยเรากำลังพูดถึงเทรนด์ของการลดก๊าซคาร์บอนนะครับ ลด greenhouse gas รวมถึงพยายามที่จะทำให้ได้ตามข้อตกลง เช่น Paris Agreement จากโจทย์พวกนี้เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้ตลาดกำลังมีความต้องการรถ อี วี โดยเฉพาะรถ อี วี เพื่อขนส่งสินค้าเนี่ยอย่างสูงเลย ยกตัวอย่างรถกลุ่มแรกของเราเนี่ยเรียกว่ารถ หก ล้อใหญ่ รถ หก ล้อใหญ่เนี่ยสามารถขนส่งสินค้าโดยมี จี วี ดับเบิลยู เนี่ยสิบห้า ตัน หรือถ้าเทียบเป็นพาเลตสินค้าเนี่ยก็ได้ประมาณ สิบสี่ พาเลตระยะทางต่อการชาร์จเนี่ยได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร สามารถที่จะเติมประจุไฟกลับได้อย่างรวดเร็วนะครับประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น สมรรถภาพเนี่ยก็ไม่แพ้รถดีเซลแต่อย่างใด เราต้องการที่จะเปลี่ยนคำถามนะครับ บางคนอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ อี วี มันใช้ได้จริงเหรอ พร้อมหรือยัง เมื่อไหร่ดี อีกไม่นานเนี่ยคำถามจะถูกเปลี่ยนไป เป็นว่าทำไมยังไม่ใช้ อี วี อีก ทำไมคุณยังไม่มีแผนเอา อี วี เข้ามาบรรจุใน fleet รถของเราอีกเหรอ ซึ่งคิดว่าถึงเวลาแล้วแหละที่พวกเราจะร่วมมือร่วมใจกันเริ่มต้นสิ่งที่จะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า พวกเรามีความพร้อมก็อยากจะเชิญชวนแต่ละท่านเนี่ยให้ลองมาสำรวจรถ อี วี เพื่อโลจิสติกแล้วก็ไปพร้อมๆกันกับเรานะครับ
ณ ปัจจุบันไทย อี วี มี product มากมายครับ ยกตัวอย่างเช่น มอเตอร์ไซค์ปิกอัพ แวน หก ล้อ สิบ ล้อ และหัวลากไฟฟ้าครับ ซึ่ง product ของเราทั้งหมดนะครับจะใช้พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อดีของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยครับหนึ่งเลยประหยัดค่าพลังงานเชื้อเพลิงครับ อันที่ สอง คือค่า maintenance สองข้อนี้คือข้อดีหลักๆ ของพลังงานไฟฟ้าครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ไทย อี วี โดดเด่นกว่าที่อื่นก็คือทุกๆ product ของเราล้วนแต่มีการใช้งานจริงครับ ในด้านของ Charging Station นะครับ เรามีการวาง Charging Network ไว้ในสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นในด้านของธุรกิจโลจิสติก เราก็จะมีวาง Charging Station ที่ชลบุรีหรืออยุธยาวังน้อยครับ อีกทั้งเรายังมีการจับมือกับ partner สำคัญสำคัญ เพื่อเป้าหมายในการกระจาย Charging Station ของเราให้ครอบคลุมทั่วประเทศอีกด้วยครับ นี่คือ Direction ของบริษัทไทย อี วี ครับ ซึ่งทางบริษัทเราเน้นการนำไปใช้งานได้จริง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจรูปแบบใดก็ตาม ขอบคุณมากครับ